สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการท่องจำบทอาขยาน เรื่องแมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟัน
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง ส่วนจะเป็นเรื่องของใครนั้น คนเก่งลองหาคำตอบจากคำทายต่อไปนี้ดูนะคะ ฉันคือใคร ชอบไล่จับหนู เคล้าแข้งขา น่าเอ็นดู ร้องเหมียวเหมียวเหมียว มาดูกันนะคะว่าตอบถูกกันหรือเปล่า และเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องของแมวค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
บทอาขยานเรื่อง แมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟัน แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอย ไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ บทอาขยานแมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟัน ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกอ่านกันเลย
แมวเอ๋ยแมวเหมียว แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย นายทัดประเรียน แต่ง แมวเอ๋ยแมวเมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเมียวเมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย
นักเรียนไปดูข้อคิดที่ได้จากเรื่องแมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟันกันเลยค่ะ
ตัวอย่างข้อคิดที่ได้จากเรื่อง ความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณแก่เรา ดังตัวอย่างแมวในเรื่องนี้ยังรู้จักตอบแทนบุญคุณด้วยการนั่งเฝ้าระวังหนูให้เจ้าของ
นักเรียนไปดูคำศัพท์ที่น่าสนใจในเนื้อเรื่องกันเลยค่ะ
ฟังเรื่องแมวเอ๋ยแมวเหมียวแล้ว เรามาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจกันนะคะ แมว หมายถึง ชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ขนยาวนุ่ม มีหลายสี ประเปรียว หมายถึง มีรูปร่าง หรือท่าทางปราดเปรียว มีลักษณะคล่องแคล่วว่องไว เคล้า หมายถึง คลอเคลีย กตัญญู หมายถึง รู้คุณท่าน ใส่ใจ หมายถึง คิดฝักใฝ่ ตรึกตรอง
สำหรับภาระงานในวันนี้ ให้นักเรียนฝึกท่องจำบทอาขยานแมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟันนะคะ ฝึกท่องจำให้คล่องนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ